มาที่บ้านเราก่อนที่จะไปติดตามทั้งสองเรื่องนี้ มาดูเรื่องแรกกันก่อนค่ะคุณผู้ชม เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่รัฐบาลเดินหน้ามาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่สมัยรัฐบาลของคุณเศรษฐาทวีสิน และตอนนี้ก็ยังทำหน้าที่กันอย่างแข็งขัน ในส่วนของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องที่รับนโยบายไปแล้วว่ายาเสพติดเนี่ยมันเป็นวาระแห่งชาติ ต้องเร่งปราบให้หมด
และก็ ใช่ฮะอดีตนายกเศรษฐาทวีสินเนี่ยย้ำเลยว่าเราต้องบล็อกให้ได้ เพราะว่ายาเสพติดไม่ได้ผลิตในประเทศไทย แต่มาจากประเทศเพื่อนบ้าน ปฏิบัติการครั้งนี้ก็ชัดเจนว่าเป็นการสกัดกั้นไม่ให้ยาเสพติดเนี่ยมาระบาดในลูกหลานเรา
ค่ะเพราะว่าสามารถสกัดกั้นได้ตามแนวชายแดนนะคะ
ครับ
และก็เกิดการปะทะกันค่ะระหว่างเจ้าหน้าที่กองกำลังผาเมืองกับฝ่ายของผู้ค้ายาเสพติดนะคะในส่วนของการปะทะกันเนี่ยไม่ได้มีบุคคลใดที่เสียชีวิตนะคะแต่ว่าเหตุการณ์ค่อนข้างจะระทึกอยู่พอสมควรเลยค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์ครั้งนี้นำทีมโดยพันเอกมีชัยนินศาสตร์รองผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองและพันเอกนทีทิมเสนผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากกองกำลังผาเมืองคือเข้าไปตรวจสอบยาบ้าของกลางไม่น้อยเลยค่ะคุณผู้ชม1 ล้านเม็ดเลยค่ะอยู่ที่บริเวณบ้านผาแตกหมู่ที่10ตำบลเวียงพางคำอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายย้อนกลับไปเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นกลางดึกของคืนวันที่5กันยายนที่ผ่านมาค่ะกองกำลังทหาร ร่วมกันกับเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการเขาก็ทำการลาดตระเวนในพื้นที่รับผิดชอบเพื่อจะป้องกันแล้วก็สกัดกั้นยาเสพติดในพื้นที่รับผิดชอบคือเป็นนโยบายอยู่แล้วว่าทุกหน่วยเนี่ยต้องทำก็ทำไปแล้วปรากฏว่าตอนที่ลงพื้นที่ไปค่ะคุณผู้ชม ขณะปฏิบัติหน้าที่ไปพบกับกลุ่มบุคคลต้องสงสัยประมาณ 2-3 คนนั่งอยู่บริเวณแนวชายป่าก็เลยไปแสดงตัวแล้วบอกขอตรวจค้นหน่อยแต่ปรากฏว่ากลุ่มบุคคลเหล่านี้ค่ะใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิดยิงใส่เจ้าหน้าที่เลยมันก็เลยเกิดการปะทะกันยิงกันไปยิงกันมาประมาณ5นาทีค่ะหลังเสียงปืนสงบลงกลุ่มชายดังกล่าวนี้ก็หลบหนีไปในพื้นที่ป่าเนื่องจากว่าตอนนั้นกลางคืนแล้วมันมืดมองไม่เห็นถ้าเกิดว่ายังคงยิงกันต่อเดี๋ยวมันอาจจะเกิดอันตรายได้นะคะ
ครับจากการตรวจสอบนะครับที่เกิดเหตุเนี่ยพบเป้กระสอบดัดแปลงจำนวน 5 ใบ ภายในบรรจุยาเสพติดให้โทษประเภท 1 ยาบ้านะเป้ละ 200,000 เม็ดรวมทั้งสิ้น 1 ล้านเม็ดนะฮะจึงได้มีการตรวจยึด แล้วก็การปะทะครั้งนี้เนี่ยกลุ่มขบวนการคาดว่าน่าจะรอส่งมอบให้มีคนมารับ เพื่อนำเข้าสู่ชั้นในของประเทศ โดยกองกำลังผาเมือง และเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายได้เข้มงวดกวดขันในพื้นที่ชายแดน เพื่อสกัดกั้นยาเสพติดให้อยู่ในพื้นที่ชายแดนให้มากที่สุด เพื่อไม่ให้ทะลักเข้าตอนในของประเทศฮะ มีเสียงของรองผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองฮะ
วันก็ได้สั่งการให้หน่วยเนี่ย เพิ่มความเข้มข้น ในการปฏิบัติการ เพื่อให้พื้นที่ ที่จะมีการลักลอบลำเลียงยาเสพติดเข้าพื้นที่ตอนในเนี่ยเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของ ฝากผ่านทางสื่อมวลชนนะครับ ในเรื่องของ ภาคประชาชนที่ติดตามหรือว่ามีข้อมูลข่าวสารในเรื่องเกี่ยวกับ ยาเสพติดก็ให้แจ้งเบาะแสทั้งหน่วยความมั่นคงทั้งอำเภอปกครอง แล้วก็เจ้าที่ฝ่ายทหารนะครับ เพื่อให้กันช่วยกัน ในเรื่องของการสกัดกั้น แล้วก็ป้องกันในเรื่องของการไม่ให้ยาเสพติดเข้าพื้นที่ตอนใน
คุณผู้ชมคะจากการปฏิบัติหน้าที่ของทางกองกำลังผาเมืองที่ร่วมกันกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ปฏิบัติกันอย่างเข้มงวดเนี่ยนะคะตอนที่เขาเข้าไปบุกยึดยาบ้ามาได้และก็ไปปะทะกันกับทางกลุ่มผู้ค้าเนี่ยค่ะในส่วนของยาบ้าที่มัดเอาไว้เป็นมัดๆเนี่ยโอ้โห ติดโลโก้ทีมฟุตบอลชื่อดังด้วยนะ
ครับ
คือ โลโก้ของทีมฟุตบอลชื่อดังไปอยู่บนยาบ้าอันนั้นเลยอ่ะคือตอนนี้ยาบ้ากลายเป็นว่ามีหลายประเภทมากมีรูปกระต่ายรูปแมวรูปเสือและครั้งเนี้ย โลโก้ทีมฟุตบอลดังเลย
ยาเสพติดเราจะมีที่อย่างเป็นเฮโรอีนเป็นสิงโตคู่เป็นอะไรก็ว่าไป
ค่ะ
แต่เที่ยวนี้เอาสโมสรฟุตบอลชื่อดังของอังกฤษเนี่ยมาอยู่ในแพ็คห่อซึ่งมีถึงหลายห่อแล้วรวมแล้วเนี่ย ถึง1 ล้านเม็ด
ใช่ค่ะ
ฮะ
ปฏิบัติการครั้งนี้คือตรวจเข้มกันจริงๆนะคะทหารตำรวจฝ่ายปกครองก็ทำหน้าที่กันอย่างเต็มที่เลยแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สานต่อกันมาแล้วบอกแล้วว่าวาระเรื่องของยาเสพติดเนี่ยมันเป็นวาระแห่งชาติจริงๆส่วนกรณีของเมื่อวานนี้ก็จับได้เยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ
เมื่อวานนี้เองนี่ตามที่ดูในภาพนี้อันนี้คือที่กองกำลังผาเมืองก็ไปร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจและฝ่ายปกครองเหมือนกันอันนี้ของวันก่อน 1,940,000 เม็ดเลยค่ะ การจับกุมเนี่ยคือเอาสายลับไปดูก่อนเลย ว่าสายลับไปตรวจสิมันมีการลักลอบตามแนวชายแดนลำเลียงกันยังไงบ้างพอไปตรวจสอบพบว่าเอามันมีจริงๆก็ไปดักซุ่มค่ะเห็นพฤติกรรมของผู้ที่ค้ายาแปลกๆนะขับรถเข้ามาแล้วดูผิดสังเกตสุดท้ายก็เลยเข้าไปตรวจสอบแล้วก็เจอจริงๆด้วยค่ะ
คือจากการตรวจค้นเนี่ยพบยาบ้าเนี่ยเกือบ2 ล้านเม็ดนะฮะอยู่บริเวณท้ายกระบะผู้ต้องหายอมรับว่ายังมีรถร่วมขบวนการอีกคันหนึ่งโดยมีนายอาร์ตเนี่ยเป็นคนขับทำหน้าที่เป็นรถนำเจ้าหน้าที่จึงติดตามจับกลุ่มไว้ได้บริเวณถนนเอเชีย2นะครับอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาและนำตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางเนี่ยดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปฮะ3 ล้านกว่าเม็ดนะ
เข้มงวดจริงๆ2วันนะ 2วันนี่แค่จังหวัดเชียงรายจังหวัดเดียวนะเกือบ3
3 ล้าน ฮะ
ล้านเม็ดเลยค่ะแล้วยังไม่รวมจังหวัดอื่นๆแต่จังหวัดเชียงรายเนี่ยที่มันจะเยอะหน่อยก็เพราะว่ามันเป็นแนวชายแดนและเขาก็บอกแล้วว่าเขาไม่ต้องการที่จะให้ทะลักเข้ามาชั้นในของกรุงเทพมหานครหรือแม้กระทั่งจากกรุงเทพมหานครเนี่ยส่งต่อไปยังประเทศที่3อีกอันนั้นก็จะเป็นปัญหาใหญ่ดังนั้นก็ต้องร่วมกันนะคะแจ้งเบาะแส
ครับ ครับ
กับคนในพื้นที่ด้วยกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ก็จะได้ช่วยกันเป็นหูเป็นตาด้วยนะคะ
ก็ เราป้องกันชายแดนแล้วเนี่ย สังเกตว่าที่ผ่านมาเนี่ยอย่างจุดพักในโกดังซึ่งจับได้หลายล้านเม็ดเนี่ยเขาก็ไม่สามารถจะนำออกมาจำหน่ายได้นะเพราะด้วยเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้มงวดแล้วก็จำได้ไหมอดีตนายกเศรษฐาทวีสินเนี่ยประกาศเลยว่าให้เป็นพื้นที่สีขาว
อืม ค่ะ
คือพยายามตั้ง KPI กี่เดือนกี่เดือนเพื่อกำจัดยาเสพติดให้ได้
ถึงขั้นมี101โมเดลเกิดขึ้นนะคะ
ใช่